Qu'est-ce que tu fais? สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง ตัดแต่งอันต้นมะนาวจ้า พ่อใหญ่ตัดแต่งต้นมะนาว เบิ่งในทีวีตอนเช้าเลยก็เลยมาตัดแต่ง คือถ้าตัดแต่งแล้วหมากมันสิหลายจ้ะเพิ่นว่าเนาะ ข้อยก็หาแต่เคยได้ยินจ้า นี่เนาะอันหมากนาวอัน ตอนข่อยมามันกำลังดอก ที่นี่มันเริ่มใหญ่แล้ว หลายหน่วยปากุเป้อีสิแต่ ว่า
Ah ouais, je pense qu'il y a les citrons.
<laughs> เฮ้ย
Ça rabaisse un peu.
หลายหน่วยอยู่ อันนี้เป็นซิโทรงเนาะจ้า อันลูกเหลืองๆ น่าจะ ตอนนี้เพิ่นก็ตัดแต่งคือกันจ้ะพี่น้อง ตัดแต่งเหมือนกัน มื้อนี้อากาศดีจ้า อยู่หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ อยู่หลังบ้าน แดดกำลังออก หลายมื้อแล้วบ่ได้เข้าสวน มัวแต่หนาว เอ้า มักนาวตัวนี้หน่วยใหญ่ตัว อีเด้อ อันมักนาวเคยอันถ่ายให้เบิ่งเนาะ ใหญ่แล้วตอนนี้ เริ่มโตแล้ว มีหนึ่งสองสาม สี่ แล้วก็ห้า ห้าลูก แล้วก็หกเจ็ดจ้า อีกสองหน่วยอยู่นี่ พ่อใหญ่เพิ่นก็ตัดแต่งไปพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอากาศมื้อนี้เนาะ อันนี้เป็นใบมะนาวที่เพิ่นตัดออกจ้ะ ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดนี่เพิ่นเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งในอินเทอร์เน็ตก่อนจ้ะ ประมาณอาทิตย์หน้าเนาะจ้า เพิ่นสิมาตัดแต่งต้นไม้ต้นนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นสิตัดแต่งเนาะจ้ะเนาะ กะอั่น ตัดแต่งแบบต้นนั่นน่ะพี่น้อง ตัดแต่งให้มันบางอะจ้ะ หลังบ้านเฮือนนั่นเพิ่นตัดแต่งเพิ่นจ้างเขาหกร้อยยูโรนี่ล่ะ แต่อันแต่ข้อยนี่บ่ได้จ้างจ้า เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ข้างทางเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ กรรมการหมู่บ้านเขาสิมาตัดแต่งให้จ้ะ เพราะว่าถ้าแม่นพายุนี่ก็ลงก็พอดีกลางเรือนพ่อใหญ่เด้อนี่ อืม โอ้ ต้นหมากโอลีฟปตัดบัดนี้ กูเปปะจิเปอร์
Ouais.
ยามเช้าเช้าอากาศดีจ้ะพี่น้อง เอามาฝาก ทางนี้บ่หนาวนะจ้า ยังไม่หนาว ทางนี้ไม่เคยเจอหิมะ กะสิสิบปีเทื่อนึงพี่น้อง หิมะ แต่เดี๋ยวนี้บ่พอแล้วจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งผักอีตู่เนาะจ้ะพี่น้อง ผักอีตู่หลังจากโดนฝนแล้วก็มันหนาวเย็นเป็นบางมื้อเนาะ ก็ใบก็บ่ค่อยงามละจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดข้อยสิแซ่นี่จ้ะพี่น้อง ใบมันสิตาย มันสิตาย มันสิอั่น เดี๋ยวเด็ดให้เบิ่ง ใบสิเป็นประมาณนี้จ้ะ ที่จริงถ้าหนาวแล้วน่ะ นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ใบบ่งามแล้วหั่นนะ เสียหายหลาย นี่จ้ะพี่น้อง คือมันถือความเย็นมันก็ต้องตายแม่นบ่ มันก็ต้องอันม่าน มัน มันตายอ่ะ ภาษาอีสานว่ามันม่านน้ำเย็น แต่ว่าอันสิตัดแช่ตู้อยู่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง สิตัดแช่ตู้เย็นอยู่ช่องฟรีซอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ปานใดก็เลย รอกินสดไปเรื่อยๆจ้า เพราะว่าต้องเอาไว้รอแกงเนาะ แกงเห็ดเนาะจ้ะเนาะ จะสิเป็นประมาณนี้เนาะจ้า ทางใดหนาวก็ส่งกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ C'est bon, Charlie?
Hein? Ça pique. Ça pique, ça pique.
ตัดเก็บให้เรียบร้อยใส่ถุงขยะ เดี๋ยวมื้อใดสิเอาขยะไปถิ่มจ้ะพี่น้อง มันมีที่ทิ้งเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องใส่ถุงให้เรียบร้อย บ่แม่นได้ว่าอั่นตัดแล้วแล้วสิ อั่น เผาถิ่มคือบ้านเฮาน่ะ บ่แม่นเด้อจ้า ที่นี่เขามีที่เก็บ ที่เผาให้เราเรียบร้อย เราแค่เอาไปทิ้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมีบัตรสมาชิกพร้อมนะพี่น้อง ค่อยๆตัดจ้ะ เพราะว่ามันนั่น หนามมันปักฉันเพิ่นว่า ว่าบ่หนาวก็สิบสามองศาจ้า วันนี้สิบสามองศา เห็นบ่พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นใส่เสื้อ ปกติพ่อบ้านไม่ใส่เสื้อนะบ้านนี้ อืม ตื่นเช้ามาเพิ่นก็หาแนวเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเฮ็ดงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้อง รีดพงรีดผ้ามื้อนี้หลายอย่างจ้า บ๊ายบายไปก่อน
Bye bye.
บ๊ายบายจ้า